แอร์เอเชียครับพี่น้อง หล่อเด้ครับ <laughs> นี่ครับ แอร์เอเชียครับ ด้านนี้เป็นอาชีวะครับ
ลากระย่านนานาป้าป้าหิว
ด้านนี้เป็นสาวอาชีวะก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ <laughs> โอ้โหสาวอาชีวะครับ นี่ครับพี่น้อง ต่อไปก็เป็นการฟ้อนรำของ อาชีวะเนาะนี่ครับด้านพูนครับ เอาบัดนี้กาสิขอพาพี่น้องไปส้มครับ นี่ครับ คนเต็มครับ เริ่มแล้วครับสาวอาชีวะครับ อ่อนซ่อนแดนถ้ำ
ละแม่นว่าก็น้อยฟังเด้อไทยไทยเฮาบ่ เด้อไทยไทยเฮาบ่ยินความเป็นเพื่อละเมืองทางเมืองจังไฟเพื่อละที่เมืองอุบลและคนที่สีชาวเมืองเมืองเหนือ ลำเหลือพรอ่อนตอนวาจาลำเหลือพอละอ่อนตอนวาจาวาจากะมวนตอนละยามเบามวนยินบ่ได้เป็นละวัฒนธรรมเฮาถือเอาของธรรมดำนำผู้เจ้า สมเขาเออละคนธรรมนำหายืนกำลังพาดนเทพา หรือความแพงหากแห่งมาเห็นมรดกของเฮาสืบสานคงไว้ ไผมาพอใจจงยอมรับภูมิปัญญาภาคเพื่อคนผู้อยู่บนตาจงชนละงานประเพณีเขาพรรษาแห่งเย็นอยู่บนทาง งามเลือตาเทียธรรมสองงามเลือตาเทียธรรมสองเท้าและพี่น้องละกันหน้าซอยกันชุมนุมไทยละหล่อหล่อโหเสียงกองสมัครไล่ใส่ดังทาง เกโจละโจละได้ทุกมนเธอฟังสนุกเธอละมันมีหลายลังไหลได้ละมาซอยลงมือคือวิถีชุมชนละหมู่คนไทยเราสมัครสมานในละน้ำใจใส่ตอกนี่ละคือพี่น้องเศร้าเสืออุบล อุบลละเศร้าเสือ อุบ ต้นเทียนเมืองบ้านสืบสานตำนานอุบลราชธานีเมืองนภาตลาดลำงามสีน้ำใจไมตรีพี่น้องหมู่เฮา อุบลสีแสงนำพาแสงแรงนำพาพาเทโคจรแสงธรรมแห่งองค์บวรใต้ร่มดังอุดรและศาสนาพุทธ สวยเพียงสว่างล้ำเลิศค่าแสงที่นำพาพระภิกษุสามเณรพลังงานแสงโซลาร์เซลล์แสงธรรมส่องใจดวงเดียวอ่อนไหวให้ดังเปลวแสงไฟหุ่งเฮืองสมว่าเป็นเมืองที่แสงเดือนได้
วัดเลียบ โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับงามเด้ครับ อันนี้เป็นเทียนวัดเลียบเนาะ วัดเลียบครับ
ขบวนนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ สวยจริงๆครับ
นะครับที่สรุปมาอยู่
โอ้โห
โอ้27 กลุ่มใหญ่ครับ 27 กลุ่มใหญ่ประมาณ50 ขบวนครับ
ว้าว วัดเลียบ
ตอนนี้ก็ทยอยมาแล้วประมาณ
สวยจริงๆ
ห่วย10 ขบวนเนาะ10 ขบวน
ขบวนใช่ไหมคะ
ครับผม10 ขบวน
ยังเหลืออีกกี่ขบวนคะเนี่ย
ครับ
วัดเลียบ
ต่อไปนี้ก็เป็นขบวนของ ทางไทยพาณิชย์ครับ ซึ่งได้การสนับสนุนจุดบรรยายที่4ครับบริเวณแยกกิโลศูนย์เป็นสถานที่บรรยายนะครับธนาคารไทยพาณิชย์
อ๋ออันนี้เป็นจุดที่3ครับ เป็นจุดที่3
SCB
จุดที่3พี่น้อง
Mascot of SCB Bank, the performer are Rocket College of Dramatic Art students. This show is supported by Mrs. Piyama Siriwat, Executive Director, Solution Sales and Specialist Siam Commercial Bank Public Company Limited. This selection has and performs four species occasional please notice the key sequence accompanying and working for the in hearing and support the traditional culture of
โอ้โหงามเด้สาวไทยพาณิชย์ครับ
Welcome, Siam Commercial Bank.
ชุดการแสดงของ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับสมชื่อชุดว่าแม่มณีรำถวายพระพรนะครับ โดยคุณปิยมาศศิริวัฒน์ผู้อำนวยการผู้บริหารฝ่าย Solution Sales and Specialist ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้สอนนายเทพมนตรีดาภานะครับผู้ถือป้ายหน่วยงาน คุณวิศรุตแก้วจันดีครับ
ว้าว
เราเบิ่งการรับชมการแสดงจากคณะพาณิชย์ครับมีรำถวายพระพรครับ
เจ้าเทียนพรรษา หาแต้วก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล
สวัสดีครับ อุบลวิทยาคม
เพียงหาสะสมเป็นทางทาราสายบุญนำพาเขาถวายเพียรใจ ขอพระทรงได้ สมเพียงคาผู้นั้น สมบานเอา แจ้งประเทืองเรื่องราวผู้คนทั้งห้องลอยเวียนก่อบุญ แก้วไทยทองอีกแต่งบุญบนปูนลำคำเป็นพระไทยโซโลเรียน สาเรา
โอ้โหพี่น้องมาแล้วครับวัดป่าใหญ่ครับ วัดป่าใหญ่มาแล้วครับกองยาวครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ให้แนวลูก
บักหลากำพร้า พี่น้อยครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นเทียนแบบติดพิมพ์พี่น้องครับ
นวดแผนไทยคือ
ด้านนี้ก็เป็นต้นเทียนแบบติดพิมพ์นะครับสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ของวัดป่าใหญ่ครับวัดมหาวนารามครับ โอ้โหสวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นต้นเทียนโบราณครับด้านนี้ เป็นเทียนโบราณ ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ เป็นเทียนโบราณครับนี่ครับ โอ้โห เอาด้านนี้ก็เป็นเทียนแบบแกะสลักครับด้านนี้
มีวอกกี้
เป็นต้นเทียนแบบแกะสลักครับ
แล้วก็ฮอนด้า
โอ้โหสวยจริงๆ
บาทฟรี
วัดอุโมงค์ครับ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่มารับส้มครับถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากและฝากแซ่ครับเพื่อเป็นแห่งใจแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับสำบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย